Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีสิงห์ประจำเดือนธันวาคมนะคะ ว่าในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก รวมไปถึงเรื่องทั่วๆไปของชาวราศีสิงห์ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครนะคะ แล้วก็ตอบตามความเป็นจริงนะคะไพ่แต่ละใบของไพ่ยิปซีมันมีความลึกลับของมันเองนะ เรามาเริ่มดูในส่วนของอดีตของชาวราศีสิงห์ก่อนนะคะ แปดเหรียญ เจ็ดถ้วย The Tower หกเหรียญ และก็ Strength นะคะ ได้ไพ่ประจำราศีของตัวเองด้วยนะสำหรับชาวราศีสิงห์ ทั้งห้าไพ่นี้ที่เราเปิดขึ้นนะคะ ได้ไพ่ Major Arcana สองใบนะคะ คือไพ่ The Tower แล้วก็ไพ่ Strength นะคะซึ่งเป็นไพ่ประจำราศีสิงห์ของคุณเองนะ เรามาดูที่ไพ่ใบแรกในอดีตของชาวราศีสิงห์นะคะ ได้ไพ่แปดเหรียญ คือชาวราศีสิงห์นะ ในอดีตคุณเป็นคนที่ขยันขันแข็งทำมาหากินพยายามที่จะเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ สร้างฐานะให้กับตัวเอง สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะ ก้มหน้าก้มตาทำงานนะคะ ในช่วงอดีตที่ผ่านมา พูดง่ายๆว่าคุณเป็นคนที่ขยันมากคนหนึ่งนะคะ อยู่เฉยๆไม่ค่อยได้นะ จะต้องทำนั่นทำนี่ตลอดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณหยิบจับ มันคือเงินคือทองทั้งนั้นเลยนะคะ ต่อมาคือไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ ไพ่ถ้วยคือไพ่แห่งความรู้สึกเหมือนอาการแบบคนเพ้อฝัน รู้สึกว่าฝันเพ้อฝันอยากจะมีบ้าน อยากจะมีรถ อยากมีความรักที่ดี อยากจะมีเอ่อ อะไรล่ะ เอ่อ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเพ้อฝันอยู่ในอดีตที่ผ่านมา มันยังอยู่ลอยอยู่ในอากาศอยู่เลยนะคะ มันยังเป็นแค่ความฝันนะถ้าคุณอยากให้มันเป็นความจริงในอนาคตที่จะถึงนะ คุณต้องพยายามมากกว่านี้นะคะ ทำสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ให้มันเป็นจริงนะ สิ่งไหนก็ตามที่เราอยากได้ ขอให้เราตั้งเป้าหมายไว้แล้วโฟกัสกับสิ่งสิ่งนั้นนะคะ อย่าเอ็นเอียงนะคะ ตั้งเป้าหมายแล้วพุ่งชนเลยนะคะ ต่อมา The Tower นะคะ สำหรับไพ่ The Tower คือไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันในชีวิตของคุณในอดีตที่ผ่านมานะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ หรือในเรื่องของสุขภาพของชาวราศีสิงห์เองอาจจะไม่ค่อยดีนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาอาจจะเก็บไข้ได้ป่วยนะคะ บางท่านอาจจะเป็นคนในครอบครัวเพื่อนญาติมิตรสหายนะคะ ที่อาจจะสุขภาพไม่ค่อยดีหรือมีคนที่เก็บไข้ได้ป่วยนะคะ ต่อมาเป็นไพ่หกเหรียญที่แสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีสิงห์เองนั้นคุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรเป็นคนที่ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนะคะไม่ว่ากับเพื่อนหรือว่ากับญาติพี่น้องหรือว่ากับใครก็ตามนะคะถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนะคะคุณให้ใครหยิบยืมเงินในช่วงนี้คุณก็จะไม่ค่อยได้คืนสักเท่าไหร่นะคะ ในช่วงอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะตามทวงตามทวงหนี้อะไรอย่างนี้อยู่แต่เขาก็ ไม่หนีไม่จ่ายนะคะมันเป็นการแบบไม่จ่ายมากกว่านะคะคือเตือนไปถึงในอนาคตด้วยก็แล้วกันสำหรับชาวราศีสิงห์ที่จะให้ใครหยิบยืมเงินนะคะก็ขอให้ระมัดระวังไว้ด้วยจะไม่ได้คืนนะคะ ทำใจไว้ด้วยถ้าจะให้ใครยืมนะ ต่อมาสเตรนนะไพ่ประจำราศีสิงห์ของคุณเองนะคะคือ มันเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีสิงห์มีความที่อ่อนนอกแข็งในนะคะเป็นคนที่อ่อนโยนโอบอ้อมอารีนะคะถ้าคุณเป็นหัวหน้าถ้าคุณเป็นเจ้านายใครนี่คุณจะใช้ความประนีประนอมใช้ความอ่อนโยนโอบอ้อมอารีกับลูกน้องเป็นอย่างดีลูกน้องก็จะรักใคร่ชอบพอคุณนะคะ โอเคเราจะขอดูในส่วนของปัจจุบันของชาวราศีสิงห์บ้างนะฮะ ปัจจุบันนี้ชาวราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ใบแรกในปัจจุบันของชาวราศีสิงห์คือ Queen of Pentacles Knight of Wands หกเหรียญอีกแล้ว แล้วก็สิบถ้วย รวมถึงไพ่ห้าถ้วยด้วยนะคะ ได้ไพ่ Major Arcana สองใบนะคะ เรามาดูใบนี้นะคะ Queen of Pentacles ในปัจจุบันนี้สำหรับชาวราศีสิงห์บางท่านที่มีเจ้านายนะคะ ที่เป็นผู้หญิงนะคะ หรือเป็นคนที่คุณนับถือเขาหรือให้ความเคารพเขานะคะ โดยที่เขาเป็นเพศหญิงนะคะ อาจจะเป็นวัยกลางคนขึ้นไป อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะ เขาจะให้การสนับสนุนคุณดีในเรื่องของการเงินนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยากไป ขอความช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน เขาก็จะเอ็นดู เขาก็จะให้ความอุปถัมภ์ค้ำชูคุณเป็นอย่างดีนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ Knight of Wands นะคะ เป็นไพ่ไพ่ไม้นั้นเราควรจะอ่านไปในเรื่องของการทำงานนะคะ การทำงานของชาวราศีสิงห์ในช่วงปัจจุบันนี้คุณเป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยได้หยุดพัก อาจจะต้องเดินทางไปนู่นไปนี่นะ ชีพจรอาจจะลงเท้าหน่อยนะ มีการ มีมันมีเกณฑ์ที่จะต้องได้มีการได้ออกไปข้างนอกนะคะนอกสถานที่ตลอดนะคะไม่ค่อยได้อยู่แบบ ในออฟฟิศอะไรประมาณนี้อันนี้อารมณ์ประมาณชาวราศีสิงห์ในช่วงปัจจุบันนะได้ออกไปทำกิจกรรมข้างนอกร่วมกับลูกค้าหรือว่าอะไรอย่างนี้นะออกไปประชาสัมพันธ์งานอะไรอย่างนี้นะคะคุณได้ออกไปตลอดนะคะหรือว่าเป็นการสัญจรว่างั้นเหอะนะคะ ต่อมาเป็นไพ่หกเหรียญนะคะมันก็ยังขึ้นมาอีกนะคะจากที่ในไพ่ในอดีตคุณก็จับได้ไพ่หกเหรียญเช่นเดียวกันในปัจจุบันคุณก็ยังได้ไพ่หกเหรียญอยู่นั่นแสดงว่า คุณก็ยังมีลูกหนี้คนเดิมๆที่ยังไม่ใช้หนี้คุณนะ เออคุณก็ยังจะต้องไปตามทวงหนี้ทวงอะไรเขาอยู่นะในช่วงนี้นะคะก็ต้องทำใจด้วยนะเพราะว่า เออ เอางี้ดีกว่านะคะหลีกเลี่ยงเลยนะคะถ้าใครจะมาขอกู้หนี้ยืมสินยืมเงินอะไรจากคุณนะคะขอให้หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงปฏิเสธได้ก็ปฏิเสธนะเพราะว่าจะไม่ได้คืนนะคะมันเหมือนเป็นการให้เงินเขาไปเฉยๆเลยเนี่ยนะคะ ต่อมาเป็นไพ่สิบถ้วยนะคะที่ มันเป็นไพ่แห่งไพ่ happy ending ของครอบครัวนะคะมันเป็นไพ่ที่แสดงให้เห็นว่าคนที่มีครอบครัวนะคะโดยเฉพาะชาวราศีสิงห์ที่มีครอบครัวมี พ่อแม่ลูกที่มีความสุขในครอบครัวดีนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ แต่สำหรับชาวราศีสิงห์คนใดที่กำลังดูดูศึกษาดูใจอยู่กับใครอยู่หรือว่าจะมีใครมาจีบในช่วงระยะเวลานี้นะคะก็ขอให้ดูดีๆว่าเขามีครอบครัวแล้วหรือยังว่าเขามีแฟนแล้วหรือยังเนาะมันมีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าจะมีคนมีครอบครัวแล้วมีแฟนแล้วเข้ามาในชีวิตของชาวราศีสิงห์นะคะ ต่อมาไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีสิงห์จับได้ไพ่ห้าถ้วยนะ ที่แสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีสิงห์เองนั้นคุณเป็นคนที่ เอ่อยังรู้สึกว่าเสียดายเสียใจกับความรู้สึกที่แบบ บางทีนะอันนี้คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะที่ ทุ่มเทความรักให้กับอีกฝ่ายหนึ่งแต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่เคยมองเห็นคุณค่าของมันเลยนะคุณจึงรู้สึกว่าเสียดายเสียใจกับความสัมพันธ์ที่มันต้องล่มสลายไปนะ บางคู่อาจจะนึกขึ้นมาได้เห็นความสำคัญของคนรักก็ในเมื่อต้องเสียเขาไปแล้วนะคะ มันเหมือนอารมณ์ประมาณว่ารักแท้ดูแลไม่ได้อะไรอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ อ่าไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะที่รู้สึกว่าเสียดายเสียใจกับความสัมพันธ์ที่จะต้อง เอ่อจบลงนะคะแบบงงๆหรือว่ายังไงก็ตามนะคะ ต่อมาเราจะขอดูไพ่ในอนาคตให้กับชาวราศีสิงห์นะ อนาคตในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ ไพ่ในอนาคตสำหรับชาวราศีสิงห์ ไพ่ใบแรกนะคะ The Chariot King of Wands โห ได้ไพ่ไม้ที่มันแบบแสดงถึงความแบบมีประสบการณ์ในชีวิตเยอะมากนะ ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคเล็กใหญ่แค่ไหนคุณก็สามารถฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ ถือว่าคุณเก่งนะ แล้วก็ Eight of Wands รวมถึงไพ่เจ็ดดาบด้วยนะคะ โอเค เรามาดูในส่วนของไพ่ The Chariot ให้กับชาวราศีสิงห์เองนะคะ คือไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีกรกฎนะคะ รู้สึกว่าชาวราศีสิงห์บางท่านเคยคบหาดูใจกับชาวราศีกรกฎ หรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วในช่วงอนาคตที่จะถึงนี้คุณจะเป็นคนที่อาจจะ อารมณ์สองขั้วหน่อยนะ ในบางครั้งเหมือนมีสองบุคลิกในคนคนเดียวกัน เวลาดีก็ดีใจหาย เวลาร้ายก็ร้ายจริงๆนะสำหรับคุณในช่วงอนาคตที่จะถึงนี้ แต่คุณมีความกระตือรือร้นมีความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคในสิ่งต่างๆที่คุณตั้งหวังไว้นะคะ ต่อมาเป็นไพ่ King of Wands นะ ที่แสดงให้เห็นว่าในเรื่องของการทำงานนะคะ คนที่ มีเจ้านายที่เป็นผู้ชายเขาก็จะ ในช่วงนี้เขาก็จะเขาเรียกว่าอะไร อาจจะชี้นิ้วสั่งอะไรคุณไปบ้างนะ ในช่วงนี้นะคะ เจ้านายอาจจะโฟกัส ในเรื่องของการทำงานคุณเป็นพิเศษนะ เพราะว่ามันได้ King of Wands ด้วยนะ แต่ก็ขอให้คุณ คิดว่ามันเป็นสิ่งดีๆก็แล้วกัน ถ้าเจ้านายจับตามองคุณในช่วงระยะเวลานี้นะ เขาก็เพราะอยากจะรู้ว่าคุณทำงานดีหรือเปล่า มาสายมาตรงเวลา ขาดลายังไงอย่างนี้นะ เขาก็เขาพยายามที่จะโฟกัสกับคุณเพื่อที่จะรู้ว่าคุณนั้นทำงานดี ถ้าเขาถ้าเขารู้ว่าคุณทำงานดี เขาอาจจะมีการแบบ เลื่อนตำแหน่งให้กับคุณนะคะ เขาเป็นเจ้านายที่มี passion ที่ดีกับลูกน้องนะ สำหรับไพ่ใบนี้นะคะ ต่อมา ไพ่ใบนี้มันแสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีสิงห์นะคะ คุณเป็นคนที่มีประสบการณ์ในเรื่องการทำงาน มามากมายและโชคโชนนะคะ มากกว่าหนึ่งงานด้วยซ้ำไปนะ ในแต่ละเนื้องานในแต่ละ สาขาวิชางานที่คุณได้รับมอบหมายนั้น คุณมีประสบการณ์นะคะ คุณเคยผ่านเรื่องที่มันเคยลำบากแบบเออท้อจังเลยทำงานชิ้นนี้ทำไมรู้สึกเหนื่อยอยากลาออกนะคะในบางครั้ง อันนี้คือฟีลลิ่งของชาวราศีสิงห์ในอนาคตที่จะถึงนี้นะคะ คุณมีความรู้สึกว่าเออเบื่อรู้สึกว่าหนักมันมันเหนื่อยนะคะ แต่ก็ขอให้คุณคิดซะว่ามีงาน ก็เท่ากับว่ามีเงินนะ เพราะว่าช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ก็ขอให้คุณกอดงานไว้แน่นๆนะ เพราะว่าการหางานนั้นมันหายากมากนะคะ ขอให้คุณอดทนให้ผ่านช่วงนี้ไปได้ก่อนนะ เพราะว่ายังไงคุณก็ขอให้ใช้ประสบการณ์ที่คุณเคยมีในสายงานต่างๆที่คุณเคยทำมานะคะ ขอให้มาปรับใช้ในการทำงานเนื้องานนี้นะคะ ทำให้คุณ enjoy มากขึ้น โอเค เรามาดูที่ไพ่ Eight of Wands นะ ยังอยู่ในเรื่องของการทำงานอยู่ คุณจะมีการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในสายงานของคุณ เป็นงานที่แบบอาจที่จะเป็นงานที่คุณอาจจะไม่เคยทำมาก่อนนะคะ ซึ่งมันแตกต่างจากไพ่ใบนี้ที่มันเป็นงานที่คุณเคยมีประสบการณ์มาก่อน แล้วคุณจะฉีกกฎนั้นโดยการทำงานใหม่ๆที่คุณแบบอาจจะไม่เคยทำมาก่อนนะคะ บางคนอาจจะมีการแบบไปสมัครงานใหม่นะคะ แล้วได้เริ่มต้นทำงานในบริษัทใหม่นะ ในออฟฟิศใหม่ แล้วคุณได้ทำงานในแผนกใหม่ๆ ที่เป็นเรื่องที่ท้าทายกับประสบการณ์ของคุณที่เคยมีมานะคะ อันนี้ก็เป็นถือเป็นโอกาสที่ดีที่คุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆในชีวิตของคุณนะคะ ต่อมาเป็นไพ่เจ็ดดาบที่แสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีสิงห์เองนั้นในช่วงอนาคตที่จะถึงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะโดนขโมยผลงานนะ หรือว่าโดนแบบโดนเอาหน้านะ โดนขโมยผลงานนะคะ รวมไปถึงไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งการลักลอบนะคะ อาจจะมีคนแบบยักยอก พยายามที่จะยักยอกทรัพย์คุณนะคะ อันนี้ขอให้ระมัดระวังไว้ดีๆนะคะ หรือว่าคนใกล้ตัวก็ได้นะนะคะ คนใกล้ตัวร้ายที่สุดนะ คนที่ไว้ใจร้ายที่สุดนะคะ ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการเงินนะคะ ขอให้คุณเก็บรักษาไว้ดีๆ มีไพ่แห่งการลักลอบ มีไพ่แห่งการยักยอกนะ มีไพ่แห่งการแอบโดนนินทาว่าร้ายด้วยนะ ในเรื่องของความรักก็จะมีการแอบลักลอบคบหากันแบบลับๆนะคะ อันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน อันนี้คือไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะ โอเค เราจะขอดูในส่วนของไพ่สรุปให้กับชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอ้โห สิบดาบ ทำไมจมกองเลือดเลยล่ะ The Fool และก็ไพ่ Judgment นะคะ เรามาดูที่ไพ่สิบดาบที่คุณได้นะ ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ที่แสดงให้เห็นว่า เอ่อ ตัว ชาวราศีสิงห์เองในช่วงเดือนธันวาคมนี้คุณจะมีเรื่องแบบ คุณจะไปรู้เรื่องอะไรมาสักอย่างหนึ่งแล้วทำให้คุณเจ็บ นะคะ ทำให้คุณเสียใจเจ็บช้ำน้ำใจเหมือนโดนแทงข้างหลังนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการโดนหักหลังนะคะ หักหลังในเรื่องของความรัก หักหลังในเรื่องของธุรกิจก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โดนหักอก อย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ ขอให้ระมัดระวังไว้ด้วย จะรักใครชอบใครก็ขอดูให้ ดูดีๆว่าเขามีครอบครัวแล้วหรือยัง มีแฟนแล้วหรือยังนะ คนที่เข้ามาในชีวิตของเรานะคะ เพราะว่ามันเป็นด่านแรกที่เราจะได้พิจารณาว่าเขาเป็นคนที่ ไม่หักหลังเรานะ จะไม่ทำให้เราอกหัก หรือไม่ทำให้เราเสียใจนั่นเองนะ ขอให้พิจารณาดูให้ดีๆนะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงว่าจะมีคนที่มีครอบครัวแล้ว หรือมีความมีแฟนแล้วที่จะเข้ามาพัวพันในชีวิตของคุณนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ The Fool เป็นไพ่แห่งการเจ้าสำราญ เป็นไพ่แห่งคนที่ชอบเสี่ยงชอบเดินทางนะคะ อาชีพจรลงเท้าว่างั้นเหอะนะคะ อันนี้คือไพ่แห่ง เอ่อ แห่งการเดินทางด้วยนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์บางท่านมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปต่างประเทศหรือย้ายถิ่นฐานหรือย้าย ไปเยี่ยม สามีหรือภรรยาหรือแฟนที่อยู่ต่างแดนต่างแดนต่างชาติต่างภาษานะคะ มีเกณฑ์เป็นไปได้นะ แล้วบางท่านนะยังติดอารมณ์แบบรักอิสระยังเจ้าสำราญยังติดความเจ้าชู้อยู่บ้างนะคะ อันนี้คือไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะ ที่ยังมีความแบบเจ้าสำราญยังติดความมีอิสระยังติดความเจ้าชู้อยู่นะ ต่อมาไพ่ Judgment นะคะ ที่แสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีสิงห์จะมีการพัฒนาความสัมพันธ์หรือมีการตกลงกันว่าเราจะเป็นสถานะไหนในความสัมพันธ์ครั้งนี้ นะคะ อาจจะจะเลื่อนจากคนคุยกันนะคะ จากที่ปรึกษาไปเป็นคนรักอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นการตกลงกันว่าเราจะมีความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนนั่นเองนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม Golden Angel จงรับพลังงานบวกเพื่อเป็นกำลังใจและก็รับพลังงานลบเพื่อเป็นคำเตือนในชีวิตของคุณนะคะ วันนี้ฝากเป็นกำลังใจให้กับ Golden Angel ด้วยนะคะ สำหรับ การดูดวงในวันนี้ นะคะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ